สวัสดีครับ ช่องน้องเจฟฟี่นะครับ วันนี้เราจะมาตั้งค่านาฬิกานะครับ นาฬิกา led แบบนี้นะ อันดับแรกนะครับที่เราจะตั้งเนาะเราก็มาเริ่มที่เอามือแตะตรงรอยบุ๋มด้านล่างนี่นะครับเขาจะขึ้นมา ทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือบอกเวลาให้มาเอา พอเราแตะพอเขาติดปุ๊บให้เรามือวางนะครับ วางตรงปุ่มด้านล่างนะเขาจะกระพริบ 5A นี่ก็คือตี 5นะครับ ให้เราเอามือแตะเบาๆนะครับ ตั้งเวลาเดินหน้านะ อันนี้เป็นชั่วโมงนะ เราจะตั้งเป็น3ทุ่มนะครับ3ทุ่มครึ่ง12P นี่ก็คือเที่ยงนะ 1P นี่ก็คือบ่ายโมงนะครับ 3 4 3ทุ่มนี่ก็คือ 9P เนาะ7พอได้ 9 ปุ๊บเราเอามือแตะนะครับ วางแช่นะเขาก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นนาทีนะครับ ข้างล่างเราก็แตะเอามือแตะเบาๆนะครับ นาทีเขาก็จะเลื่อน อันนี้เราก็จะเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ เป็นครึ่งนะแตะไปเลยเบาๆอย่างนี้เลยนะ ก็คือ3ทุ่มครึ่งนะครับเมื่อเราถึง3ทุ่มครึ่งปุ๊บเราก็มือแตะแช่นะครับเขาก็จะเปลี่ยนโหมดให้เรา อันนี้เป็นเยียนะครับ ปี 2017 แล้วก็เคาะอีกทีครับ 18 ก็คือปีนี้ปี 2023 เนาะเมื่อได้เราก็แตะแช่อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเดือนนะครับ ด้านบนนี่ก็คือเดือนนะเดี๋ยวนี้เป็นเดือน 4 นะครับ เมษาเราก็จะแตะเบาๆเดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวถึง 12 แล้วเขาก็วนมาใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัว พอถึง 4 ปุ๊บเราก็กดแช่เหมือนเดิมครับเขาก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นวันที่นะครับ แตะไปเลยสมมติวันนี้วันที่ 6 แล้วกันเนาะแตะไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเราก็กดแช่นะครับเอาวางแช่วางมือแช่เนาะเขาก็จะกลับมาฟังก์ชันนี้นะครับ ตัวนี้จะตั้งเวลาได้แค่เลขตัวเดียวนะครับ ก็คือถ้าเป็น3ทุ่มก็เป็นเลข 9 นะ 9P นะครับเราแตะดูเวลาแบบนี้นะครับง่ายๆครับไม่ยากถ้าเราจะตั้งเราก็กดมือวางแช่นะเขาก็จะกระพริบให้นะครับ อันนี้ก็คือ 9P นะครับ ถ้าเป็นตอนเช้า 9A นี่ก็คือ9โมงเช้านะ ให้สังเกตตัว P ด้านล่างนะครับ เนี่ยเขาจะมีจุดด้านหน้าเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์บอกว่าไอ้9นี่ก็คือเป็น3ทุ่มนะครับ ถ้าเป็น 9 ไม่มีจุดนี่ก็คือเป็น9โมงเช้านะ อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆนะครับ พบกันใหม่กับช่องน้องเจฟฟี่นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่าน